ตี 2:22 นาทีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ รถสินค้าผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยา ตอนนี้ก็ กำลังเข้าสู่ช่วง ป้ายหยุดรถโรงพยาบาลรามาครับ ดึกๆนี่มาทำอะไรนะผมเพิ่งออกเลิกงานครับเลิกงาน รถสินค้านี้เป็นแคร่เปล่าด้านหลังครับ ส่วนด้านหน้านั้นเป็นสินค้า เดี๋ยวเขาชะลออยู่นิดนึงนะเพื่อจะรอข้าม จุดตัด ตรงนั้นจะเป็น แยกอุภัยเจตอุทิศนะครับ ก็กำลังไหลไปนะ สัญญาณไม้กั้นก็มาแล้ว เสียงรถจักรกำลังเร่งเครื่อง โว้ว ข้างหน้าคือรถอะไรกัน อัลสตอม4218โอ้ ไม้กั้นตรงจุดตัดลงแล้วนะครับ ดูรถไฟสินค้าครับขบวนยาวๆกำลังข้ามจุดตัด นี่เวลาตี 2นี่ ตี 2:24ครับ ตู้สินค้ายาวๆค่อยๆยาวๆเราก็ตามกันไปนะฮะ ช่วงนี้ทำงานดึกนะครับแล้วก็จะมีคลิปดึกๆมาให้ดูกันรถไฟตี 2ตี 3มีหมดเลย แล้วดูคนนะตี 2ก็ยังมี คนยังไม่หลับไม่นอนกันผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ รถเคลื่อนจุดนี้ช้าหน่อยนะครับ หนึ่งแคร่สองแคร่เปล่า ปิดท้ายครับไม้กั้นขึ้นแล้ว เย่ ไปโน่นแล้วครับ แล้วเราตามกันเลย ไม้กั้นตรงสามเสนก็ลงแล้วนะครับสัญญาณไฟเขียวมาแล้วรถจะวิ่งผ่านได้ทันที ก็มีคนจอดรอตามปกตินะครับ คนไม่หลับไม่นอน ตอนนี้เข้าสามเสนแล้วนะครับสถานีสามเสน โอ้โหควันฟุ้งเลยครับนน อา34218นำขบวน เดี๋ยวเราตัดไปแยกหน้าเลยนะครับตรงนี้จะเป็น ทางแยก เรามาถึง แยกเศรษฐศิริครับจุดตัด ของสามเสน ทุกแยกนั้นมีคนมีรถติดอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็นตลาดสามเสนนะครับ ตลาดรถไฟสามเสน เราขี่ล้อกันไปอาจจะไม่เห็นรถนะครับมี อะไรมีเพิงบังอยู่ มีขยะด้วย โอ้ ช่วงนี้กำลังแรงแล้วครับเร่ง รถแรงมาก หนักๆแต่แรง โอ้สัญญาณเครื่องกั้นลงนี่เขียวผ่านตลอดนะครับ ผมคงจะรอข้ามจุดนี้นะเดี๋ยวเราไปดักที่บางซื่อเลย ว้าว กลางคืนภาพอาจจะไม่คมชัดนะครับแล้วก็เสียงลมตอนขี่รถก็อาจจะ รบกวนอรรถรสในการรับชมนิดนึงผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปที่บางซื่อเลย ไม้กั้นขึ้นแล้วเอาเร็ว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 ไปแล้ว โอรถอัดมาช่วงบางซื่อนี่เร็วเลยนะมอไซค์ไม่ทันนะครับบอกเลย ว่าอาสตอมแรงมาก นี่ครับเราตีคู่กันไปเราจะเห็นนะครับนี่ท่อน้ำมันดำๆเนี่ยฮะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแนวท่อน้ำมัน ที่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนเพื่อจะเตรียมการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับ ระหว่างนี้ผมก็บรรยายไป รถก็ข้ามสะพานดำไปแล้ว ว้าว แรงจริงๆครับแรงจริงๆ เอ้ามอไซค์นี่แซงผมมาซะแล้ว ช่วงนี้เขารถชะลอลงนะครับ เสียงดังมากๆเลย น่าจะวิ่งผ่านเลยนะครับเพราะว่าที่ ชานชาลาของสถานีนั้นไม่มีรถจอดขวางแล้ว ตรงดิ่งไปได้เลย เข้าชานชาลา3บางซื่อครับ เดี๋ยวเราไปรอตรงปากอุโมงค์แล้วกัน วาร์ปก่อนวาร์ปก่อน วาร์ป ก็มาดักที่บางซื่อแล้วนะครับตอนนี้ ตี 2:33 นาที นี่โอ้โห มาทำอะไรที่วันนี้ไม่มียายมาอาบน้ำนะยังไม่เห็น รถจอดอยู่ที่บางซื่อแล้วนะครับเราก็จะมาส่งเขาอยู่ เพียง เท่านี้ แม่ตามกันมาตั้งแต่ จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับตอนที่จะ บิดมอเตอร์ไซค์ออกจาก ที่ทำงานก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้น ได้ยินเสียงเร่งเครื่องมาเลยครับวืดวืดผมก็นึกว่าเป็นรถ ขาไปนะครับจากบางซื่อไปทางมักกะสัน พอขับรถมาถึงจุดตัดถนนศรีอยุธยาเท่านั้นแหละอ้าวเป็นรถขาเข้าบางซื่อ สบโอกาสเลยครับ ตามมาถึงนี่เลย แล้วก็จะส่งกันเพียงที่นี่นะ สถานีบางซื่อ อัลสตอม 4218 ขับมอไซค์ตามแล้วก็รู้สึกว่าเขายังแรงอยู่นะครับ ขาแรงของจริง เสียงหอบๆนิดๆแต่ไม่มีใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ บางซื่อตอนตี 2จะมีคุณยายอาบน้ำวันนี้ไม่มีครับ ออกตัวไปแล้ว อัลสตอม 4218 ครับ หนึ่งในตำนาน แน่รถแค่นี้ดูเบาๆนะ ไม่ได้ออกแรงมาก น่าจะเป็นตู้สีชมพูเรียงยาวเลยนะ จะได้สวยๆหน่อย อันนี้ก็ติดแดงติด สีอื่นมาบ้าง มันก็เลยไม่ค่อยสวย มีสีน้ำเงินด้วย ถ้าสีชมพูล้วนๆเนี่ยโอ้โห น่าจะแบบเป็นขบวนที่สวยงามนะ น่าจะวิ่งกลางวันด้วยนะ ถ่ายเก็บเป็นที่ระลึกนะ นี่ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับรถ ขบวนนี้ หมายเลขนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่ค่อยถนัดขบวนสินค้ามากลางคืนด้วยแม่ ไปแล้วสองแคร่สุดท้ายนั้นเป็นแคร่เปล่า กลางคืนนะหมอกลงด้วย ดูมัวมัวมึง ทึมๆนะเนี่ย Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ พาทุกคนมาส่งรถสินค้าเพียงเท่านี้แหละ ที่สถานีชุมทางบางซื่อครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีทุกคนผมด้วยนะครับ ฝันดีและ <laughs> สวัสดีครับ